สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการประจำภาคพื้นอินโดแปซิฟิกแห่งกองทัพสหรัฐระบุในถ้อยแถลงว่าเครื่องบินจีนนั้นได้บินโฉบด้านหน้าและอยู่ภายในรัศมี สี่ร้อย ฟุตของเครื่องบิน อาร์ ซี หนึ่งสามห้า บีบให้อากาศยานของสหรัฐนั้นต้องบินฝ่ากระแสมวลที่เกิดบริเวณปลายปีกของเครื่องบินของจีนนั้นเนี่ยครับ ซึ่งถ้อยแถลงของกองบัญชาการแห่งนี้ระบุต่อว่าเครื่องบิน อาร์ ซี หนึ่งสามห้า นั้นกำลังปฏิบัติการอย่างปลอดภัยและเป็นปกติเหนือทะเลจีนใต้ซึ่งก็บอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่น่านฟ้าสากลสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศนอกจากนั้นเนี่ยครับทางด้านกองบัญชาการประจำภาคพื้นอินโดแปซิฟิกนั้นยังได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเป็นภาพของเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งกำลังบินตัดหน้าอากาศยานของสหรัฐซึ่งอยู่ในอาการสั่นไหวสืบเนื่องจากกระแสลมที่เกิดขึ้นบริเวณปลายปีกของเครื่องบินจากทางด้านของจีนนั่นเองเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสรายหนึ่งด้านกลาโหมของสหรัฐก็บอกว่ามีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับการเข้าสกัดแบบเสี่ยงๆและการเผชิญหน้าทางทะเลโดยอากาศยานและเรือของจีนในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพฤติกรรมที่เป็นไปได้ว่าอาจก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยหากเกิดการคำนวณผิดพลาดซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสท่านนี้ก็บอกว่าเราไม่เชื่อว่ามันเป็นปฏิบัติการที่นักบินจะกระทำด้วยตนเองเราเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแบบแผนในวงกว้างที่มีการสั่งการจากระดับผู้บัญชาการก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนและเครื่องบิน อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ของสหรัฐในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บีบให้เครื่องบินของสหรัฐอเมริกานั้นใช้การบินหลบหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกันอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นนะครับคำแถลงดังกล่าวนั้นก็บอกว่ามีเกิดขึ้นล่าสุดเพียงแค่หนึ่งวันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้มีคำเชิญไปยังรัฐบาลจีนให้มีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสหรือว่ารัฐมนตรีกลาโหมของจีนนั้นเข้าร่วมประชุมที่ประเทศสิงคโปร์แต่ว่าทางการจีนนั้นได้ปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวนะครับและก็ไม่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายทางด้านจีนกับทางด้านสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นดูเหมือนว่ากำลังระอุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากกรณีที่นักบินเครื่องบินขับไล่ของจีนนั้นบินโฉบเนี่ยครับเข้าใกล้เครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐที่เข้ามาสอดแนมเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็อาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นจากที่เดิมนั้นตึงเครียดกันอยู่แล้วตั้งแต่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้และก็ความขัดแย้งเหนือพื้นที่บริเวณช่องแคบเกาะไต้หวันที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับให้การสนับสนุนไต้หวันอย่างต่อเนื่องแต่ฝากฝั่งจีนนั้นก็บอกว่าไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งของจีนที่กำลังก่อการกบฏแยกตัวเป็นเอกราชนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับช่องถาอินเทอร์นิวก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเทอร์นิวด้วยครับ